สวัสดีคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการ We Are Soldier ครับรายการที่จะนำเสนอทุกภารกิจที่สำคัญของทุกเหล่าทัพเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนครับค่ำวันนี้พบกับผมณัฐพงษ์รอดกันภัยนะครับกว่าหนึ่งร้อยปีแล้วครับที่กองทัพภาคที่หนึ่งได้ก่อตั้งขึ้นมาเพื่อการป้องกันประเทศตลอดจนการรักษาความมั่นคงภายในและความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ตามแนวชายแดนครับโดยในวันนี้ครับกองทัพภาคที่หนึ่งได้จัดงานวันสถาปนาครบรอบปีที่หนึ่งร้อยสิบสี่ซึ่งก็มีอดีตแม่ทัพภาคที่หนึ่งตลอดจนผู้บังคับบัญชาชั้นสูงของกองทัพบกเข้าร่วมในพิธีเป็นจำนวนมากครับ กองทัพภาคที่หนึ่งได้จัดงานวันสถาปนากองทัพภาคที่หนึ่งครบรอบปีที่หนึ่งร้อยสิบสี่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรีอดีตนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในฐานะอดีตแม่ทัพภาคที่หนึ่งเป็นประธานในพิธีและก็มีอดีตแม่ทัพภาคที่หนึ่งตลอดจนผู้บังคับบัญชาชั้นสูงของกองทัพบกครับนำโดยพลเอกเจริญชัยหินเทาผู้บัญชาการทหารบกรวมถึงส่วนราชการภาคประชาสังคมและภาคประชาชนร่วมในพิธี สำหรับกองทัพภาคที่หนึ่งครับจัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวโดยทรงปรับปรุงการจัดกำลังกองทัพบกใหม่และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดกองพลเป็นกองทัพที่หนึ่งมีพลตรีพระเจ้าน้องยาเธอกรมหมื่นกำแพงเพชรอัครโยธินทรงดำรงตำแหน่งแม่ทัพภาคที่หนึ่งพระองค์แรกดังนั้นครับกองทัพภาคที่หนึ่งจึงได้กำหนดวันที่ สิบสาม มกราคมของทุกปีเป็นวันคล้ายวันสถาปนาโดยมีผู้ดำรงตำแหน่งแม่ทัพภาคที่หนึ่งมาแล้ว ห้าสิบหก ท่านปัจจุบันมีพลโทชิษณุพงศ์รอดสิริดำรงตำแหน่งแม่ทัพภาคที่หนึ่งเป็นลำดับที่ ห้าสิบเจ็ด สำหรับกองทัพภาคที่หนึ่งครับมีฐานะเป็นหน่วยขึ้นตรงของกองทัพบกรับผิดชอบพื้นที่กรุงเทพมหานครและ ยี่สิบห้า จังหวัดภาคกลางมีภารกิจหลักในการป้องกันประเทศซึ่งในยามปกติจะจัดเป็นกำลังป้องกันชายแดนเพื่อป้องกันการรุกล้ำอธิปไตยรักษาความมั่นคงภายในและความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ตามแนวชายแดนนอกจากจะทำหน้าที่ในด้านการป้องกันประเทศแล้วครับกองทัพภาคที่หนึ่งยังมีภารกิจในด้านการพัฒนาประเทศการสนองพระราชดำริให้เป็นรูปธรรมโครงการพระราชดำริต่างๆและการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติต่างๆเป็นต้นครับ โอกาสนี้ครับคุณทวินันท์คงครานรองผู้อำนวยการใหญ่ด้านการสื่อสารและภาพลักษณ์องค์กรเป็นผู้แทนพลเอกนิรันดรศรีคชากรรมการผู้อำนวยการใหญ่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกในการเดินทางไปแสดงความยินดีเนื่องในโอกาสที่กองทัพภาคที่หนึ่งครบรอบปีที่หนึ่งร้อยสิบสี่อีกด้วยครับ พลเอกเจริญชัยหินเทาผู้บัญชาการทหารบกเป็นประธานในงานวันสถาปนากรมกิจการพลเรือนทหารบกครบรอบปีที่ สี่สิบสอง โดยมีพลโทอนุภาพสิริมณฑลเจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารบกให้การต้อนรับซึ่งก็มีอดีตผู้บังคับบัญชาคณะผู้บังคับบัญชาระดับสูงข้าราชการและกำลังพลเข้าร่วมกิจกรรมณกองบัญชาการกองทัพบกโดยมีพิธีสงฆ์ซึ่งนิมนต์จากวัดหงส์รัตนารามราชวรวิหารเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ข้าราชการและหน่วยงานตลอดจนเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้มีคุณูปการแก่กรมกิจการพลเรือนทหารบกอีกด้วยครับ ทั้งนี้กรมกิจการพลเรือนทหารบกมีหน้าที่วางแผนอำนวยการประสานงานกำกับการและดำเนินการเกี่ยวกับงานกิจการพลเรือนของกองทัพบกไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติการจิตวิทยาการปลูกฝังอุดมการณ์ความรักชาติและการประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับกิจการด้านการเมืองการปกครองเศรษฐกิจและสังคมต่อกำลังทหารประจำการทหารกองประจำการทหารนอกประจำการกำลังกึ่งทหารและกลุ่มมวลชน ขณะเดียวกันยังได้ประสานงานกำกับการสนับสนุนการพัฒนาประเทศช่วยเหลือประชาชนตลอดจนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในสายงานกิจการพลเรือนการฝึกศึกษาในสายงานกิจการพลเรือนของกองทัพบกตลอดจนแนะนำและกำกับดูแลเกี่ยวกับการดำเนินงานกิจการพลเรือนของหน่วยต่างๆของกองทัพบกอีกด้วย ซึ่งที่ผ่านมากรมกิจการพลเรือนทหารบกได้ปฏิบัติภารกิจตามที่ได้รับมอบหมายจนแสดงให้เห็นถึงความใกล้ชิดกับประชาชนและการเป็นทหารของชาติที่พร้อมจะเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาสครับ กองกำลังผาเมืองครับจัดเฮลิคอปเตอร์บินด่วนพร้อมทีมแพทย์ฉุกเฉินเคลื่อนย้ายนำส่งผู้ป่วยวิกฤตในพื้นที่ห่างไกลครับ กองกำลังผาเมืองโดยชุดปฏิบัติการบินทหารบกกองกำลังผาเมืองได้จัดเฮลิคอปเตอร์ใช้งานทั่วไปแบบหนึ่งสี่ห้าจำนวนหนึ่งเครื่องสนับสนุนสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติหรือว่าสพช.รับผู้ป่วยฉุกเฉินทางอากาศซึ่งก็เป็นทารกแรกคลอดครับโดยผ่าตัดหน้าท้องมีภาวะความดันเลือดในปอดสูงในทารกแรกเกิดจากโรงพยาบาลแม่เสลียงอำเภอแม่เสลียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนเพื่อรับการรักษาพยาบาลต่อที่โรงพยาบาลนครพิงค์อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ใช้เวลาบินประมาณ สี่สิบ นาทีครับแต่ว่าถ้าหากลำเลียงทางรถยนต์เนี่ยก็จะใช้เวลาประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงปัจจุบันผู้ป่วยก็ได้ถึงมือทีมแพทย์อย่างปลอดภัยแล้วครับ ส่วนกองร้อยเฉพาะกิจทหารพรานที่ สองหนึ่งศูนย์สาม หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบเอ็ด กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีได้จัดกำลังพลร่วมบริจาคโลหิตสนับสนุนธนาคารเลือดให้กับศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยโดยเหล่ากาชาดนครพนมโรงพยาบาลนครพนมที่หอประชุมยงใจยุทธที่ว่าการอำเภอท่าอุเทนตำบลโนนตาลอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมเพื่อช่วยแก้ปัญหาการขาดแคลนโลหิตสำรองไม่เพียงพอสำหรับผู้ป่วยซึ่งก็เป็นกิจกรรมร่วมกันทำความดีเพื่อส่วนรวมเป็นการเสียสละเพื่อต่อชีวิตให้กับผู้ป่วยโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนโดยหน่วยครับสามารถบริจาคโลหิตได้จำนวน สี่พันห้าร้อย ซีซี ครับ กองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่สิบสามครับช่วยเหลือชาวนารับซื้อข้าวเปลือกกว่าหนึ่งตันครับ กองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่สิบสามครับจัดกำลังพลลงพื้นที่รับซื้อข้าวเปลือกจากกลุ่มเกษตรกรชาวนาในพื้นที่บ้านนาดตำบลนาบัวอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีจำนวน หนึ่งพัน กิโลกรัมทั้งนี้ครับเพื่อเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรชาวนาตามนโยบายของกองทัพบกในการลดต้นทุนการขนส่งและมีรายได้เพิ่มมากขึ้นซึ่งผลผลิตที่ได้ครับจะนำมาประกอบเลี้ยงให้กับทหารกองประจำการของหน่วยได้รับประทานกันเพื่อช่วยเหลือชาวนาให้สามารถขายข้าวได้ในราคาที่เหมาะสมไม่ต้องผ่านระบบพ่อค้าคนกลางซึ่งที่ผ่านมาครับกองทัพบกมีนโยบายให้หน่วยทหารในสังกัดส่งกำลังพลเข้าช่วยเหลือชาวนาเก็บเกี่ยวผลผลิตตามความเหมาะสมของแต่ละพื้นที่เพื่อเป็นการช่วยลดต้นทุนการผลิตและช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของชาวนาโดยเร็วที่สุดโดยเฉพาะเกษตรกรที่ไม่มีเงินค่าจ้างแรงงานหรือค่าจ้างรถเกี่ยวซึ่งก็สามารถแจ้งความต้องการไปยังกองพันทหารราบที่สองก็จะพิจารณานำกำลังพลซึ่งเป็นลูกหลานชาวนาครับที่สามารถเก็บเกี่ยวข้าวได้ออกมาช่วยเกี่ยวข้าวให้กับชาวนาต่อไปครับ กลับมาติดตามรับชมข่าวสารในแวดวงกองทัพกับรายการ We Are Soldier กันต่อครับสมาคมแม่บ้านทหารบกจัดพิธีมอบรางวัลให้กับผู้ที่ถูกรางวัลสลากบำรุงสภากาชาดไทยของสมาคมแม่บ้านทหารบกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ คุณสมทิพย์หินเทานายกสมาคมแม่บ้านทหารบกเป็นประธานในการมอบรางวัลให้กับผู้ถูกรางวัลสลากบำรุงสภากาชาดไทยของสมาคมแม่บ้านทหารบกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยรางวัลที่สี่เป็นรถจักรยานยนต์ Honda Wave รุ่น หนึ่งร้อยสิบ ไอ สี่ รางวัลครับผู้ถูกรางวัลก็ได้แก่ร้อยโทภูดิตลุ่งสีทองจากกองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่สิบสามจังหวัดอุดรธานีครับสิบเอกณัฐพงษ์ทองคำน้อยจากโรงเรียนทหารขนส่งกรมการขนส่งทหารบกพันตรีคุณากรล้านจันทร์จากกองพลทหารราบที่สิบเอ็ดจังหวัดฉะเชิงเทราและก็นางสาวกัญญรัตน์พุ่มเล็กครับจากกองพันทหารสารวัตรที่สามสิบเอ็ดจังหวัดพิษณุโลกส่วนรางวัลที่สองครับเป็นรถยนต์นั่งส่วนบุคคลยี่ห้อโตโยต้ารุ่นยาริสเอทีฟจำนวนหนึ่งคันชำระภาษีเรียบร้อยแล้วผู้ถูกรางวัลครับคือจ่าสิบเอกจรัญบุญยรัตน์จากกองพันพัฒนาที่สี่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับส่วนรางวัลที่หนึ่งเป็นรถยนต์นั่งส่วนบุคคลยี่ห้อ Mercedes-Benz รุ่น เอ สองร้อย เอ เอ็ม จี Dynamic จำนวนหนึ่งคันครับแล้วก็ชำระภาษีเรียบร้อยแล้วผู้ถูกรางวัลครับคือคุณรุจิลาชาวดีจากศูนย์ไซเบอร์กองทัพบกภายในกองบัญชาการกองทัพบกครับ นอกจากนี้ยังมีรางวัลอื่นๆอาทิสร้อยคอทองคำหนักสองบาทหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์และหนึ่งสลึงครับโทรทัศน์สีแท็บเล็ตซึ่งทางสมาคมแม่บ้านทหารบกก็ได้มอบให้กับผู้ที่ถูกรางวัลไปก่อนหน้านี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ด้านสมาคมแม่บ้านทหารบกกองทัพขอไปครับด้านสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองทัพภาคที่หนึ่งได้ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจสมาคมแม่บ้านของหน่วยเพราะว่าเราคือครอบครัวเดียวกันครับ พันเอกหญิงชิดชยารอดสิริประธานสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองทัพภาคที่หนึ่งและคณะครับได้ไปตรวจเยี่ยมพบปะสมาชิกสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองพลทหารราบที่สองรักษาพระองค์สาขามณฑลทหารบกที่สิบสองและสาขามณฑลทหารบกที่สิบเก้าโดยได้รับฟังบรรยายสรุปผลการดำเนินงานของทั้งสามหน่วยที่ได้ดำเนินงานตามโครงการของสมาคมแม่บ้านทหารบกณห้องประชุมกองบัญชาการกองพลทหารราบที่สองรักษาพระองค์และก็ได้เดินทางเข้าเยี่ยมบุตรที่มีความต้องการพิเศษและคู่สมรสที่ทุพพลภาพของหน่วยเพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับกำลังพลณบ้านพักกำลังพลภายในค่ายจักรพงษ์จังหวัดปราจีนบุรีจากนั้นได้เดินทางไปร่วมมอบทุนการศึกษาและร่วมกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับนักเรียนณศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดปราจีนบุรีและก็เดินทางไปเยี่ยมน้องๆนักเรียนโรงเรียนโสตศึกษาปราจีนบุรี ในโอกาสนี้ครับได้จัดเลี้ยงอาหารกลางวันให้กับน้องๆนักเรียนอีกด้วย และก็ต่อมาครับในเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาได้ไปพบปะสมาชิกแม่บ้านกำลังพลของหน่วยรวมถึงเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรือว่าอสมในพื้นที่ครับเพื่อร่วมกันวางแผนแนวทางการดำเนินงานตามนโยบายของสมาคมแม่บ้านทหารบกรวมไปถึงการดูแลกำลังพลและครอบครัวให้ครอบคลุมทุกมิติอย่างต่อเนื่องและก็ต่อไปครับ วิทยาลัยพยาบาลกองทัพบกครับจัดพิธีมอบหมวกพยาบาลให้กับนักเรียนพยาบาลชั้นปีที่สองรุ่นที่ห้าสิบเก้าเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของนักเรียนพยาบาลที่ผ่านการเกณฑ์การศึกษาในรายวิชาเบื้องต้นและก็เป็นเครื่องเตือนใจให้ปฏิบัติตนอยู่ในจรรยาบรรณวิชาชีพครับ พลตรีหญิงสิริจันทร์งาทองผู้อำนวยการวิทยาลัยพยาบาลกองทัพบกเป็นประธานในพิธีมอบหมวกพยาบาลให้กับนักเรียนพยาบาลชั้นปีที่สองรุ่นที่ห้าสิบเก้าประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน เจ็ดสิบเก้า คนเพื่อเป็นเกียรติและเป็นสัญลักษณ์ของนักเรียนพยาบาลที่ผ่านเกณฑ์การศึกษาในรายวิชาการพยาบาลเบื้องต้นทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติจนมีความพร้อมที่จะศึกษาในรายวิชาที่สำคัญทางวิชาชีพการพยาบาลและวิชาการผดุงครรภ์ต่อไป ขณะเดียวกันครับยังเป็นเครื่องเตือนใจที่จะต้องปฏิบัติตนอยู่ในจรรยาบรรณวิชาชีพคุณธรรมจริยธรรมอันดีงามและคำนึงถึงศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์อย่างเท่าเทียมกันเพื่อประโยชน์สุขของผู้เข้ารับบริการ สำหรับพิธีมอบหมวกพยาบาลครับเป็นพิธีที่สำคัญของวิชาชีพพยาบาลที่แสดงถึงการยอมรับความรู้ความสามารถของนักเรียนพยาบาลที่ได้เรียนรู้และฝึกปฏิบัติวิชาการพยาบาลมาระดับหนึ่งแล้วและมีความพร้อมที่จะนำความรู้และทักษะเหล่านั้นไปใช้ในการให้บริการแก่เพื่อนมนุษย์ได้อย่างเหมาะสมและก็เป็นการสร้างความตระหนักในหน้าที่ความรับผิดชอบความมั่นใจและด้วยปณิธานที่จะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยความเมตตากรุณาและความเสียสละเพื่อประโยชน์ของผู้ป่วยไข้และประชาชนครับ อย่างที่ทราบกันดีครับว่ากองทัพบกนั้นมีนโยบายเด่นชัดที่ให้ความสำคัญกับเยาวชนโดยหน่วยทหารของกองทัพบกก็ได้จัดกิจกรรมวันเด็กมอบของขวัญและก็ทุนการศึกษาให้แก่บุตรของกำลังพลเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจครับ พลตรีอดุลจันมารองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษค่ายสมเด็จพระนารายณ์มหาราชจังหวัดลพบุรีเป็นผู้แทนผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษครับในการอ่านสารเนื่องในวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของนายกรัฐมนตรีพร้อมทั้งเปิดกิจกรรมงานวันเด็กจับฉลากมอบของขวัญชนิดต่างๆและของขวัญรางวัลพิเศษเป็นรถจักรยานและก็ทุนสนับสนุนทางการศึกษาจากผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษให้แก่เด็กๆซึ่งเป็นบุตรข้าราชการกำลังพลจากหน่วยขึ้นตรงของหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษในพื้นที่จังหวัดลพบุรีครับประกอบไปด้วยกองบัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษกองพันปฏิบัติการจิตวิทยาและกองพันทหารสื่อสารที่ สามสิบห้า จำนวนกว่า สามร้อย คนครับที่เข้าร่วมกิจกรรมณอาคารโดมกีฬาอเนกประสงค์หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทั้งนี้เพื่อสร้างความหวังให้กับเด็กๆและเยาวชนไทยเติบโตเป็นบุคคลที่มีคุณภาพเป็นคนดีของสังคมและประเทศชาติมีความรู้รักสามัคคีในการทำกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ร่วมกันห่างไกลยาเสพติดโดยเฉพาะบุตรของข้าราชการกำลังพลที่ยังคงรับผิดชอบปฏิบัติหน้าที่อยู่ตามแนวชายแดนเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจไม่ให้เด็กๆต้องรู้สึกโดดเดี่ยวเนื่องในวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามนโยบายของกองทัพบกอีกด้วยครับ ด้านพลตรีอัธชัยรักษาสินผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเอ็ด ครับเปิดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเปิดโอกาสให้บุตรหลานกำลังพลได้ร่วมสนุกสนานในกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติซึ่งก็ตรงกับวันเสาร์ที่สองของเดือนมกราคมในทุกๆปี ซึ่งภายในงานครับมีการมอบของขวัญให้กับเด็กๆที่มาร่วมงานมีการเลี้ยงอาหารเครื่องดื่มและก็เล่นเกมตลอดจนการแสดงความสามารถบนเวทีสอดแทรกความรู้ควบคู่ไปด้วยกันครับทั้งนี้ก็เพื่อสร้างรอยยิ้มและความสนุกสนานให้กับเด็กๆที่เข้าร่วมกิจกรรมและเพื่อเป็นการกระตุ้นให้เด็กๆครับได้รับรู้ถึงบทบาทของตนเองรู้จักการมีส่วนร่วมในสังคมเพื่อเตรียมความพร้อมที่จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีมีคุณภาพดังคำขวัญวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของนายกรัฐมนตรีที่ว่ามองโลกกว้างคิดสร้างสรรค์เคารพความแตกต่างร่วมกันสร้างประชาธิปไตย นอกจากนั้นยังเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับครอบครัวของกำลังพลครับที่ได้นำบุตรหลานเข้าร่วมกิจกรรมอีกด้วยครับ ส่วนพันเอกชุติชัยอาทิตย์หัวหน้ากองกิจการพลเรือนมณฑลทหารบกที่ สามสิบห้า พร้อมด้วยชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนประจำอำเภอบางระกำและอาสาสมัครกิจการพลเรือนประจำอำเภอบางระกำลงพื้นที่จัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงเรียนวัดวังอิทก ตำบลวังอิทก อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลก โดยได้รับการต้อนรับจากคณะกรรมการสถานศึกษาผู้นำชุมชนและคณะครูโรงเรียนวัดวังอิทก ซึ่งปัจจุบันครับมีนักเรียนและบุคลากรรวม สิบเก้า คน ภายในกิจกรรมครับประกอบไปด้วยกิจกรรมนันทนาการพร้อมกันนี้ครับได้มอบสิ่งของพระราชทานก็คือกระเป๋าและก็ชุดเครื่องเขียนพระราชทานจำนวน สิบหก ชุดให้กับนักเรียนทางนี้ได้สนับสนุนอาหารกลางวันและก็ขนมให้กับโรงเรียนครับเพื่อเป็นการช่วยเหลือโรงเรียนและสร้างรอยยิ้มให้กับเด็กนักเรียนในเทศกาลวันเด็กแห่งชาติที่ใกล้จะถึงนี้ครับ ไปดูกรมทหารราบที่ห้ากันบ้างครับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ห้ากองกำลังเทพสตรีโดยพันเอกธนพลนุ้ยสุขรองผู้บังคับการกรมทหารราบที่ห้าครับทำการแทนผู้บังคับการกรมทหารราบที่ห้าและคุณลุจิลาคณะทองประธานสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากรมทหารราบที่ห้าพร้อมด้วยสมาชิกแม่บ้านของหน่วยครับร่วมกิจกรรมเนื่องในวันเด็กแห่งชาติกิจกรรมให้ความรู้เรื่องศาสตร์พระราชาให้กับนักเรียนโรงเรียนเสนาณรงค์วิทยาจำนวนห้าฐานการเรียนรู้ได้แก่ฐานคนรักแม่ธรณีฐานคนรักสุขภาพฐานคนรักน้ำฐานคนรักป่าและฐานคนรักแม่โพสพโดยมีกิจกรรมให้นักเรียนครับได้ปฏิบัติทั้งกิจกรรมการทำ อี เอ็ม Ball กิจกรรมการทำปุ๋ยหมักกิจกรรมตามหาพืชสมุนไพรพร้อมทั้งให้นักเรียนได้รู้จักวิธีการคัดแยกขยะและการนำวัสดุเหลือใช้มารีไซเคิลให้เกิดประโยชน์ที่ศูนย์เกษตรทฤษฎีใหม่ครบวงจรกรมทหารราบที่ห้าและธนาคารขยะกรมทหารราบที่ห้าค่ายเสนาณรงค์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับ กองพันทหารราบที่สี่กรมทหารราบที่สิบเจ็ดครับนำอาวุธยุทโธปกรณ์จัดแสดงกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันศุกร์ที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในกิจกรรมดังกล่าวครับเจ้าหน้าที่ได้แนะนำข้อมูลที่เป็นประโยชน์และข้อระมัดระวังในเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์รวมทั้งคุมเข้มมาตรการด้านความปลอดภัยตลอดทั้งงานเพื่อให้เด็กๆมีความเข้าใจเปิดมุมมองใหม่ๆได้รับประสบการณ์จากหน่วยทหารอย่างเต็มที่สอดคล้องกับคำขวัญวันเด็กในปีนี้ครับที่ว่ามองโลกกว้างคิดสร้างสรรค์เคารพความแตกต่างร่วมกันสร้างประชาธิปไตยณโรงเรียนอนุบาลเชียงคำตำบลยวนอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาครับ และก็มาถึงช่วงวันนี้ในอดีตครับ สิบสอง มกราคมไปร่วมรำลึกถึงเหตุการณ์เทิดทูนเรื่องราวสำคัญทางประวัติศาสตร์กับเพจ Facebook รักลาดและรายการ We Are Soldier ครับ วันนี้ในอดีต สิบสอง มกราคม พศ สองพันห้าร้อยสิบสอง เจเนวิฟ คอฟิลด์ สุภาพสตรีตาบอดชาวอเมริกันเริ่มก่อตั้งโรงเรียนสอนคนตาบอดที่ศาลาแดงกรุงเทพมหานครนับเป็นโรงเรียนสอนเด็กพิการแห่งแรกในประเทศไทย นอกจากนั้นเธอยังเป็นผู้ นำอักษรเบลมาเผยแพร่แก่คนตาบอดในประเทศไทยเป็นครั้งแรกและเป็นผู้ก่อตั้งมูลนิธิช่วยคนตาบอดแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์จากนั้นครับเธอก็ยังคงทำกิจกรรมช่วยเหลือคนตาบอดในประเทศไทยตราบจนวาระสุดท้ายของชีวิตในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า วันนี้ในอดีต สิบสอง มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ดและพระบรมราชินีนาถพร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์เสด็จประพาสยุโรปและประทับอยู่ที่ประเทศอังกฤษท่ามกลางสถานการณ์ผันผวนทางการเมืองสังคมวัฒนธรรมและเศรษฐกิจในโลกหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์เป็นระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข วันนี้ในอดีต สิบสอง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงส่งเยี่ยมเจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติการปราบปรามผู้ก่อการร้ายในการนี้ได้พระราชทานเครื่องมือการแพทย์และเงินจัดซื้อโลหิตมอบให้แก่โรงพยาบาลเพชรบูรณ์ณสถานีอนามัยหล่มเก่าอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ หมดเวลาสำหรับรายการ We Are Soldier แล้วครับช่วงต่อไปเชิญรับชมข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้ผมณัฐพงษ์รอดกันภัยและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ